สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้าวันนี้เขาพามาเข้าสวนเก็บเอ่อเก็บแตงเด้อจ้า เพื่อนๆอยากรู้ไหมว่าแตงตุ๊กทำไมมันถึงดกอย่างงี้ คือดกมากๆเลยเด้อจ้า นี่ก็เก็บไปแล้ว ตอนนี้ตอนเย็นก็จะมาเก็บอีกเนาะ อ่ะ อยากรู้ไหมนี่ถ้าอยากรู้ก็ดูนี่เลย มันจะมีกระปุกใส่ตรงนี้เด้อจ้า ตุ๊กก็เอาเอ่อขวดน้ำธรรมดา ขวดน้ำธรรมดา เอามาตัด ตัดเด้อพี่น้อง เราตรงนี้ก็เจาะรูเจาะรู แล้วก็เอามาเศษอาหารน่ะ เศษอาหารที่เรากินน่ะ เอ่อหรือว่าเศษเอ่อก้างปลาอะไรเงี้ยเออก้างปลานี่ดีมากๆเลยนะเพื่อน แล้วก็เอามาใส่ในนี่เด้อจ้ะตอนนี้เดี๋ยวก็ต้องการใส่อีกเนาะยาอะไรตุ๊กก็ใส่ลงไป นี่แหละ ก็เป็นอาหารสุดยอดของแตงของผลไม้ที่เราต้องที่เราปลูกเด้อเพื่อนๆเด้อ นี่แหละเคล็ดลับทำให้แตงดก แม่แตงร่มใบดกมากจ้า มาเก็บแตงกันจ้า ดูผลผลิตลูกใหญ่ๆ ลูกโตๆ ดีใจกระตุกไหมล่ะ นี่ ถ้าอยากมีเคล็ดลับดีๆ ก็ใส่ไปเลยจ้า ใส่ไปเลย นี่เห็นไหม ดกมาก เมื่อวานนี้ก็เก็บไปแล้วเที่ยวหนึ่งเด้อจ้า วันนี้ก็มาเก็บอีกเที่ยวหนึ่ง อีกรอบหนึ่งเด้อจ้า ดู อยากมีแตงกินก็ต้องทำอย่างนี้เด้อจ้าเพื่อนๆ อ่า มัน มันเหนียวว่ะ มันเหนียวเหลือเกิน นี่เห็นไหม ก็จะเก็บประมาณนี้เลยจ้า อุ้ย เหนียว ไม่ได้เออมือหนึ่งก็ถือกล้องเด้อจ้าเพื่อนๆ มือหนึ่งก็ถือกล้อง อีกมือหนึ่งก็ต้องเก็บแตงไหม เดี๋ยวหมุนก่อน
Ah, tá aqui.
สมสมควรสมควรจะตัด ตัดกันนั่นเด้อเพื่อนๆ
Tantão, tantão, aqui.
อืม
Deste lado, deste lado. Quando só três.
โอ เค นี่ต้นนี้ก็ดก เห็นไหม ดกไหมคะ วิธีการก็ใส่กระปุกอาหารเข้าไปเนาะ เป็นปุ๋ยธรรมชาติ ดู ดกไหมล่ะ นี่เพิ่งเก็บไปเมื่อวานนี่วันนี้ก็มาเก็บอีกเพื่อนๆ ก็อย่าว่ากันเนาะ Pega, pega uma só assim. Não. Tem mão suja.
Não, mas.
อุ้ย เก็บได้ไหมล่ะ มัน มันต้องมี เพราะว่าตุ๊กถือกล้องมือหนึ่งด้วยไง
Isto deixava ficar. Isso não.
ถือกล้องมือหนึ่งเพื่อนๆ
Não colher mais.
อ่า เดี๋ยวก่อน โอ้ยหนูตั้งกล้องก็บ่ได้แหมเดี๋ยวก่อน เพื่อนๆก็จะบอกว่าคลิปไม่มีคุณภาพมันไม่มีได้ยังไงล่ะเพื่อนๆคลิปมันมีคุณภาพอยู่แล้ว แต่คนน่ะ คนมัน เอามันมีแค่สองมือแหม อ่ะ นี่ ดูจ้ะเดี๋ยว ดูจ้ะผลผลิตของตุ๊กเนาะ นี่ ปลูกแตงสองต้นได้ กี่หน่วยเราเพื่อนดู
Não colhas mais agora. Não colhas mais.
ปลูกแตงสองต้นได้กี่หน่วยเยอะมาก ดูดูดูใครว่าตุ๊ก ใครว่าตุ๊กปลูกผักไม่ไม่ไม่เก่งดูปลูกเก่งนะจ๊ะ มีคนมาซ่อมแซมมันจะมีอะไรด้วยมันก็ต้องมีกระปุกนะจ้าใส่เศษอาหาร โอเค ก็ได้แตงแล้วเด้อจ้า มา ตุ๊กจะเก็บอะไรอีกวันนี้ เก็บอะไรไปกินอีก อ่ะเดี๋ยวขอเก็บ โอ้ ขอเก็บใบโหระพาก่อนนะคะดูโหระพาของตุ๊กสวยไหม สวยไหมคะอืม เอาไปสักยอดหนึ่งเนาะสองยอด ตุ๊กทำคลิปสั่นเด้อจ้า สวยไหมสวยไหมอืม โหระพา ภาคเหนือภาคใต้ ก็รู้จักหมดเนาะตุ๊กว่า อันนี้โหระพามาจากประเทศไทยเด้อจ้า เข้าสวนก็ได้ผักเห็นไหม ไม่ต้องเอาไปเยอะเนาะเพราะว่าตุ๊กกินคนเดียวอะกินไม่หมดอยู่แล้ว ก็ปลูกเพื่อจะขยายพันธุ์เอาพันธุ์มันเนาะ เพื่อนๆถ้าอยากปลูก อ่ะเดี๋ยวมาเก็บก่อนดีกว่าเนาะพาเข้าสวนมาเก็บผัก เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยอธิบายเรื่องอื่น โอเคเอาแค่นี้ก็พอกินแล้วนี่ เห็นไหม นี่จ้า ตุ๊กจะให้ดูแตง แตง อีกต้นหนึ่ง ดู ดกไหม คือมันต้องปลูกในถุงเด้อเพื่อนๆ ถ้าตุ๊กไม่ปลูกในถุงอ่ะ หนูอ่ะมากินหมดเลยจ้าหนู นี่เห็นไหมเริ่มเลื้อยแล้วแม่แตงร่มใบ นี่เคล็ดลับดีๆก็คือใส่อาหารเข้าไปในกระปุกเด้อจ้า ในกระปุกในถัง โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิปขอบคุณมากๆค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ถ้า มีความคิดเห็นอะไรออกมาก็ช่วยเอ่อ ส่งความคิดเห็นในคอมเมนต์ให้ตุ๊กหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ